ก็ตั้งแต่เข้ามาเลยมี warm welcome มีน้องๆ มีพี่โยงมาต้อนรับพวกพี่ๆ
อือฮึ
ทุกคนแล้วก็แนะนำว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็การที่พาไปสอนทุกอย่างก็เป็น
ค่ะ
step ดี จาก step แรกจนถึง step สุดท้าย
อือฮึ ค่ะ
ก็คือเรียนรู้ทุกขั้นตอนเลยว่า ขั้นตอนแรกของการปลูกคืออะไร วิธีปลูกทำยังไง แล้วก็วิธีดูแลบำรุงรักษาทำยังไง
อะไรวะ
แล้วก็สุดท้ายก็วิธีเก็บทำยังไง ซึ่งซึ่งพวกพี่มาซึ่งแบบ blank มากเลย ปลูกต้นไม้กันแบบ ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปลูกต้นไม้ แต่พอมาที่นี่ก็แบบก็โอเคนะมีความรู้เพิ่มขึ้น แต่อาจจะต้องใช้เวลาใช่
เริ่มมีความรู้พื้นฐานแล้ว
อ่า
อาจจะ
ใช่
โอเค
ต้องใช้เวลาฝึกฝน ซึ่งพี่คิดว่าอันเนี้ยเป็นพื้นฐานที่ดี
ควร
พี่คิดว่ามีประโยชน์มากเลยนะ
ควรและมีประโยชน์มาก
อืม
อืม
มีประโยชน์มากครับ
ใช่เพราะว่า มันได้อะไรมากกว่า มากกว่าการที่มาปลูกผักอะอย่างน้อยมันก็ทำให้เราใจเย็น
อือฮึ
อย่างอย่างเช่นตอนเอาเมล็ดพันธุ์ลงในหลุมอะ
ต้นกล้า ต้น
ค่ะ
ใช่เอา
กล้า ใช่
อย่างน้อยมันก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเนาะอย่างพวกที่ทำงานออฟฟิศมาคือมีความรู้มี skill เกี่ยวกับแค่เรื่องที่ทำอยู่ในออฟฟิศ
เอกสารภาษาแต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีเลย
ใช่ ใช่ มันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเพิ่มทักษะเรา
อืม
ชอบเมนูข้าวอีเหนียวอ่ะ
อ๋อ
ที่มันมีปลาทูแล้วเป็นข้าวคลุกปลาทูอ่ะมันเผ็ดมันกำลังพอดีคำเลย
อืม
มันแบบรสชาติกลมกล่อมเลย
น้องๆที่นี่มีประสบการณ์แล้วก็น่ารักทุกคนถามตอบก็คือให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนเคลียร์เข้าใจง่าย และที่สำคัญคืออ่าเราที่มาเรียนอ่ะได้ปฏิบัติจริง
อือฮึ
มีความรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติโดย overall สนุกมากแนะนำนะคะ
ค่ะยังไง
อาหารอร่อยชอบมาก the best
ใช่ค่ะบรรยากาศ สวยนะคะ
ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ผู้เรียนได้ได้ลงมือปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนตั้งแต่การเพาะเมล็ดเนาะ
นี่ลง
การ
อือฮึ
เริ่มแล้ว
อ่า
ยาย
ย้ายต้นกล้า
ย้ายต้นกล้า
แล้วก็ลงแปลงจริง
อ่าใช่ค่ะมันทำให้เข้าใจขั้นตอนมากขึ้นค่ะ
เข้าใจง่ายขึ้นขึ้นไหมคะ
ใช่
ใช่
จากเดิม
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะกลับมาเก็บนะคะ
ได้